สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้นะคะ วันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนเร็วมากๆเลย เข้าสู่กลางเดือนแล้ว พลังงาน ในตอนนี้เวลานี้มันรู้สึกถึงความสงสัยนะคะ ความสงสัย ความ ว้าวุ่นนะคะ ความกังวลบางอย่างนะคะ มาดูว่า Divine Universe ต้องการจะบอกอะไรกับทุกๆคน สัญญาณใดที่ ต้องการจะ บอกข้อความกับทุกๆคน สูดลมหายใจก่อนนะคะทุกคน <laughs> มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มันมีความรู้สึกเหมือน บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่า มัน กว้างนะ มันใหญ่ มันสุดลูกหูลูกตาอะไรแบบนี้เลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นความรู้สึกที่ มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่แบบ คำว่ามหาศาล คำว่า ว้าว แสงสว่างนั่นเองนะคะ Light คือสิ่งที่ รู้สึกเลยนะคะ เหมือนกับ อะไร ที่มันมีความเป็น แสงสว่าง นะคะ ที่บอกว่ามันมีความ กว้างใหญ่ มันกว้างใหญ่ มันนะคะ มันเหมือนกับ โอ้โฮ คือเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้รับ ที่จะได้พบเจอ หรือพลังงานบางอย่างที่ส่งมาหาทุกๆคน คือแสงสว่างนะ ความแบบ ความกระจายหรือ พลังนะ พลังเหมือนกับ เหมือน power ที่อยู่ในตัวตนของคุณ หรือสิ่งบางสิ่งที่มีในตัวตนของคุณ หรือว่าความเปล่งประกายออร่าในตัวตนของคุณ คุณแบบถูกผลักนะคะ ให้ก้าวเข้าสู่แสงสว่างอันเจิดจ้าเจิดจรัส มันเหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณกำลังแบบ เจออะไรอยู่ในตอนนี้เวลาเนี้ย เหมือนกับสิ่งนั้นน่ะ มันเหมือนกับว่าทำให้เราได้ผลักดันตัวเองให้เติบโต ให้เติบโตให้รู้ว่าแบบไม่ ฉันไม่ยอมแพ้ ไม่ พรุ่งนี้ฉันจะทำใหม่ ฉันจะสู้ใหม่ ลุยใหม่ วางแผนใหม่ มีเป้าหมายใหม่ หรือว่า แบบ reset ตัวเองใหม่ในทุกๆวันนะ เพื่อที่จะเกิดการ เติบโต เกิดสิ่งที่เป็นประจำวันของเราในทุกๆวันเพื่อความสำเร็จ เพื่อความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆวันสำคัญมาก นี่คือทรายแบบที่เป็นแบบเหมือนพลังแสงนะคะ แสงที่แบบ กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาคุณ กำลังกระทบคุณ ให้คุณรู้สึกถึง โอกาสครั้งสำคัญที่กำลังจะมา ถึงความสำเร็จครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือเส้นทางใหม่ชีวิตใหม่ของคุณที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ก้าวเข้าสู่คุณเป็นคนใหม่ อะไรที่แบบหนักๆเหนื่อยๆมาแล้วมันผ่านมาแล้ว Divine Beauty เพราะคุณสวยงาม คุณสวยงาม คุณงดงามมากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ ข้อความที่อยากที่จะ ที่เกิดขึ้น ที่สื่อให้กับทุกคน ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้นะคะ ว้าว สวยงามมากกับ พลังงานแห่ง แสงสว่างนะคะ อัน งดงามกำลัง ทอแสงมาหาคุณเหมือนสปอตไลท์ที่แบบว่า ส่องมาหาคุณ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีโอกาสที่กำลังเติบโตนะคะ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเป็น ขอพลังงานสิ่งที่ Divine Universe ต้องการจะบอกกับทุกๆคน สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งใดที่กำลังจะเข้ามา Justice สวยงามมากๆ Justice Abundance Opportunity Nine of Water สวยงามมาก Four of Wands นะคะ ความสุขสนานการเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน บอกเลยว่าในความรู้สึกเหมือนกับสิ่งที่คุณรอนะคะ สิ่งที่คุณ สร้างที่ทำกำลังจะเกิดผลลัพธ์และความสำเร็จเกิดขึ้น ความจริงที่แบบ ถูกเก็บมานาน กำลังจะถูกเปิดเผยกำลังจะได้รับคำตอบ คุณจะเห็นความจริงบางอย่างที่กำลังสะท้อนมาหาคุณ คุณกำลังจะเห็น โอกาสนะคะ การเติบโตนะคะ นี่คือ Ace of Earth นะคะ เหมือนกับว่าอย่างที่บอก อย่างที่รู้สึกไปอะค่ะว่า มันเหมือนกับ อะไรที่มันกว้างใหญ่นะคะ ที่มัน เหมือนกับว่านั่นคือความอุดมสมบูรณ์ ความสุขและโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เหมือนคุณได้รับพรอะ คุณได้รับ พลังอะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ได้รับสิ่งที่เป็นโอกาสที่จะได้ทำ ที่จะได้สู่การเติบโต สู่ความเจริญรุ่งเรือง คุณกำลังเติบโตมากๆ Wishes Dreams Happiness นะคะ คุณได้รับพร และคุณกำลังได้รับสิ่งที่เป็นความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณได้รับสิ่งนั้น คุณเหมือนคุณถูกส่งมาให้เชื่อในความสุขของตัวเอง ให้เชื่อในความฝันของตัวเอง ให้เชื่อในความอุดมสมบูรณ์ของตัวตนของตัวคุณเอง ให้เชื่อในความดี ให้เชื่อในสิ่งที่ใช่ ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณต้องการประสบความสำเร็จ นี่คือสัญญาณของความเจริญรุ่งเรือง การเฉลิมฉลอง ความสุข การแต่งงาน คำอธิษฐานของคุณ ความสุขของคุณ ความฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นจริง คุณกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาอันมีค่าของชีวิตมากๆ ในทุกๆวินาทีนะคะ สวยงามมากๆเลย คือแบบ เหมือนดุจดั่งพรที่คุณ ขอเอาไว้กำลังจะทำให้คุณได้ตื่นเต้น มีความสุขยิ้ม รับกับ ความสนุกสนาน แล้วก็ สิ่งใหม่ๆที่อยากที่จะเจอนะคะ สวยงามมากๆ คุณจะได้เจอคนรัก คุณจะได้เจอความรัก คุณกำลังที่จะได้แต่งงานนะคะ มั่นหมาย หรือว่ากำลังที่จะได้โอกาสในการ งานใหม่นะคะ งานใหม่การเงินที่กำลังจะเติบโตนะคะ เรียกได้ว่านี่คือสัญญาณของความสำเร็จ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ที่เพอร์เฟกต์มากๆเลยในช่วงนี้ ตอนนี้ เวลานี้อาจจะเป็นช่วงทองสำหรับหลายๆท่านเลยนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หรือว่ามีโอกาสที่ได้ ขยับขยายเติบโตในงานนะคะ ในด้านอื่นๆนะคะ หรือว่าประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะ ในคอร์สใน บางอย่างนะ อาจจะเป็นการเรียนภาษาต่อ หรือว่าอาจเรียนในเรื่องของไกด์ทัวร์อะไรแบบนี้ เป็นไกด์เป็น เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ หรือว่าทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่เป็นความฝันเกี่ยวกับ การสร้าง performance ในตัวเองนะคะ ได้รับสิ่งที่มุ่งหวังและตั้งใจ แล้วก็ข่าวดีมากๆ เป็นงานเป็นเงินเป็นการเติบโต เชื่อได้ว่า นี่คือสิ่งที่คุณสะท้อนถึงตัวตนคุณนะคะ คุณได้รับสิ่งนั้นนั่นเอง สวยงามมากๆเลย 11 11 นะคะ ความมั่นคงนะคะ ในตอนนี้เวลานี้ที่ส่งมาหาคุณ แล้วก็กำลังจะเกิดความรุ่งเรืองต่อยอดไปสู่ความมั่งคั่งด้วยเช่นกัน บ้าน ความปลอดภัย และเชื่อว่าคำตอบกำลังจะมาหาคุณ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอ คือคำตอบที่ชัดเจน คำตอบที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือการตัดสินใจในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็นการตัดสินใจที่เป็นการรับโอกาส เป็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือว่าการตัดสินใจในงานในจ็อบหรือว่าในด้านอื่นๆ หรือว่าคุณกำลังแบบ โฮนะคะ สิ่งนั้นอยู่เพื่อที่จะแบบให้ชัดเจนอะไรบางอย่างกับเวลากับสิ่งที่แบบทำดีไหมเริ่มต้นดีหรือเปล่านะคะ ความสงสัยความมีเหตุผลของคุณที่คุณกำลังได้ตัดสินใจบางอย่าง เร็วๆนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น Four of Wands ทุกคน นี่คือ ว้าว เพราะคุณคือ Queen of Pentacles คุณกำลังประสบความสำเร็จมาก คุณรู้ตัวหรือเปล่านะคะ คุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณกำลังได้เฉลิมฉลอง คุณกำลังได้ New Beginnings คุณกำลังได้แต่งงาน คุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ จะมี Judgment จะมี Queen of Pentacles เหมือนบางอย่างใกล้เข้ามาทุกคน ใกล้เข้ามามากๆเลยกับความตื่นเต้นบางอย่าง คุณอาจจะรู้สึกว่า รอคอยช่วงจังหวะเวลานี้มานานแล้วนะคะ ได้ความสุข ได้ชัดเจนอะไรบางอย่างในตัวเอง ได้เริ่มต้นในสิ่งที่อยากที่จะทำ เติบโตต่อยอดไปสู่ในสิ่งที่ฝันและมุ่งหวังและตั้งใจนะคะ งานคุณจะประสบความสำเร็จ ความรักก็กำลังที่จะมีอะไรที่ success และเติบโตมากขึ้น หรืออาจจะได้ความรักครั้งใหม่ โอกาสใหม่ หรือว่าการได้มั่นหมายอะไรแบบนี้นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่ากำลังได้รับการติดต่อจากใครบางคนต้องออกมานะคะ เพราะว่า Four of Wands เกิดขึ้น2ใบไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะคะ เป็นอะไรที่ต้องบอกว่ามันคือความพิเศษแล้วก็ความมหัศจรรย์ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ New Beginnings ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะได้อยู่ๆก็ได้พบรัก หรือว่าอยู่ๆก็ได้การติดต่อ หรือว่าเดินทาง หรือว่าทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่แบบเป็นความสุขอะที่เกิดขึ้นที่ล้นมากๆเลยแล้วแบบเหมือนสปอตไลท์ส่องมาหาคุณแล้ว เหมือนกับว่าคุณกำลังแบบโดดเด่นมากๆ บนเวทีของนักรบนะคะ นักรบนักสู้ทุกคนสวยงามมากๆ เซอร์ไพรส์กำลังจะมาหาคุณ King of Wands คุณกำลังประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ ประสบความสำเร็จมากๆจริงๆ เติบโตมากๆเลย Judgment เกิดขึ้นอีกครั้ง ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏ Queen of Pentacles เกิดขึ้นอีกครั้งเห็นไหมคะ Queen of Pentacles นั่นหมายถึงคุณค่าในตัวตนของคุณตอนนี้ เวลานี้ดึงดูดความฝันของคุณที่กลายเป็นจริงให้เกิดขึ้น เหมือนกับว่าทุกอย่างถูกกำหนดช่วงเวลาจังหวะชีวิตให้เกิดขึ้นแล้ว และเหมือนกับว่าคุณกำลังรออะไรสิ่งนั้นอยู่ รอแบบตื่นเต้นมากๆ รอแบบใจจดใจจ่อมากๆ เพราะว่าคุณกำลังรู้ว่า เราอาจจะมีความ กังวลในอนาคตที่กำลังจะมาถึง เรารู้สึกว่า เรามีความไม่สบายใจในอดีตที่ผ่านมา แต่ความอยู่ตรงกลางในระหว่างที่เราอยู่ในปัจจุบันเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าอนาคตอะค่ะมัน มีสิ่งที่ดีกว่าเราอยู่ เราจะได้เจอใครนะคะ เราจะได้เจอใครในความรัก คนรักของเราหน้าตาเป็นยังไงนะ เราจะได้แต่งงานไหมนะนะคะ หรือว่าเราจะมีงานใหม่ไหม เราจะได้เดินทางหรือเปล่า เราจะได้โยกย้าย มีบ้าน มีทรัพย์สิน หรือว่าความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นไหม ถ้าเราเอาความกังวลนี้เป็นความสงสัยและความตื่นเต้น เพราะ มันมีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอ และสิ่งไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ Nine of Wands แน่นอน ความสำเร็จและก็โอกาสใหม่ๆ ทำให้คุณเติบโตได้มากกว่า ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากกว่า นี่คือสัญญาณของชัยชนะ สัญญาณของความสำเร็จจริงๆนะคะ Two of Cups ใครบางคนกำลังที่จะได้ พบเจอความรักหรือได้ commitment กับใครบางคนในที่นี้นะคะ แสดงความยินดีกับหลายๆท่าน หรือบางท่านที่จะได้แต่งงาน หรือว่า ได้รับความจริงความชัดเจนบางอย่างในความสัมพันธ์ ได้เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ ได้ปรับความเข้าใจกับใครบางคนนะคะ หรือได้มองเห็นความจริงในความสัมพันธ์แล้วตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ ไม่รออะไรเก่าๆเดิมๆแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ใช่ความรักที่มีความสุขและไม่ทำให้เราได้เติบโต เพราะฉะนั้นพลังงานของ 11 11 กำลังสะท้อนถึงการเติบโตระหว่างความรักความสัมพันธ์ที่กำลังเดินหน้าไปต่อสู่รักนิรันดร์ด้วยกัน และเชื่อว่าคุณอาจจะได้เซอร์ไพรส์นะคะ ได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่กำลังแอบชอบคุณอยู่ ที่กำลัง เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่คาดหวังอะ แต่ว่ารู้สึกมีความสุขมากๆนะคะ มันรู้สึกมีความสุขที่สุดในชีวิต มันรู้สึกตื่นเต้น มันรู้สึกพิเศษ มันรู้สึกหัวใจฟูนะคะ มันรู้สึกว่าคนคนนี้มีความอบอุ่นจังเลย อะไรแบบนี้นะคะ เชื่อว่าคุณกำลัง ก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ อย่างที่บอก New level ของคุณ chapter ใหม่ในชีวิตของคุณเกิดขึ้นแล้วนะคะ เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็สวยงามมากๆเลยในตอนนี้เวลานี้ว่าสิ่งนี้คุณหนีไม่พ้นจริงๆ King of Wands เพราะว่านี่คือสัญญาณของความเป็นผู้นำนะคะ ความสำเร็จ คุณกำลังโฟกัสในสิ่งที่เป็นความจริงจริงๆนะคะ และเชื่อว่าอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวของการ ในการเติบโตในทิศทางของงาน หรือเติบโตในด้านอื่นก็กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนเหมือนกัน ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง ขอให้คุณเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียที่จะนำพาให้ต่อยอดไปสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิต และเชื่อว่าการทำงานเป็นทีมเวิร์กไปสู่ Dream Team จะประสบความสำเร็จมากๆ คุณอาจจะมีguideline ปรึกษาหารือกับใครบางคนหรือกับเพื่อนเพื่อทำให้ความฝันหรือว่าความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือว่าการเติบโตแบบอุดมสมบูรณ์ที่กลายเป็นจริง เชื่อว่านี่คือโอกาสในการแต่งงานสร้างครอบครัวหรือว่าโอกาสงานใหม่หรือว่าชีวิตของคุณกำลังก้าวเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์อย่างเต็มรูปแบบนะคะ ได้รับ พรจาก Divine และ Universe ให้กับคุณนะคะ นี่คือของขวัญพิเศษมากๆเลย ที่ส่งมาหาคุณนะคะ คุณกำลังได้รับ ได้โชว์ความสามารถฝีไม้ลายมือในความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน เงินกำลังจะเข้ามาหาคุณโอกาสนะคะ 1เหรียญเกิดขึ้น2ใบเห็นไหมคะ โอกาสในการงานการเติบโตโอกาสในทิศทางในด้านอื่นๆนะคะ แล้วก็ ความเจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ เงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ หรือว่า อะไรบางอย่างหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็หลั่งไหลเข้ามาแบบหลายทิศทางมากๆเลย และเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่คุณกำลังได้รับนะคะ ความสุขการเติบโตเห็นไหมคะ 9ถ้วยแล้วก็10ถ้วยขึ้นคู่กัน นั่นคือสัญญาณสิ่งที่คุณจะกำลังที่จะ ถูกใครบางคนที่เข้ามาเติมเต็มสิ่งที่คุณขาดหายไปนะคะ ความรักที่มีคุณค่าและเป็นคู่แท้คู่ชีวิตของกันจริงๆ ที่เป็นคู่บุญคู่บารมีของกันจริงๆ เราจะเจอคนที่เขาอะเต็มแล้ว9ถ้วย เขาจะเต็ม มีความสุขกับตัวเองแล้วเขาจะไม่ขาด เพราะคนที่ขาด และไม่ใช่คู่ ที่เพราะคนที่ขาดยังไงก็ตามเขาจะ มาแบบ มาหวังอะไรบางอย่างกับเรา ถ้าเขาขาดเงินเขาหวังเงินจากเราแน่นอน ถ้าเขาขาดความสุขเขาหวังความสุขจากเรา แล้วเขาก็อาจจะหวังความสุขกับคนอื่นด้วย แต่ถ้าคนคนหนึ่งที่ มี9ถ้วยที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว ไม่ได้มองหาความรักความสุขหรือว่าการงานการเงินกับใคร คืออยู่ได้ด้วยตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้มีความสุขกับตัวเองจริงมีความฝันจริงๆ คนคนนี้ที่เติมเต็มจริงๆ จะเข้ามาเป็นครอบครัวเป็นคนรักคู่แท้คู่บุญบารมีของคุณ เข้ามาทำให้คุณเป็น Ten of Cups อุดมสมบูรณ์และเติบโตไปด้วยกันนะคะ ปลอดภัย มันจะปลอดภัย มันจะมีความสุข มันจะไม่หวาดระแวง มันจะรู้สึกว่าหัวใจฟูและมีความสุขที่สุดในชีวิตนะคะทุกคน จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตเลย ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ Six of Cups ใครบางคนคิดถึงคุณ ใครบางคนกำลังจะกลับมาหาคุณ Page of Cups เกิดขึ้น2ใบนะคะ Page of Cups เกิดขึ้น2ใบ ใครบางคนคิดถึงคุณมาก ใครบางคนกำลังหวนกลับมาหาคุณ เฉลิมฉลอง past life อะไรเก่าๆจะหวนกลับมานะคะ นี่คือสัญญาณของอะไรเก่าๆที่กำลังจะหวนกลับมา timing สู่การให้อภัยขอโทษ หรือว่าการพูดคุยกันกำลังจะเกิดขึ้น Three of Wands เกิดขึ้น แล้วก็ Ace of Cups เกิดขึ้น ใครบางคนที่อยู่ไกลคิดถึงคุณ ใครบางคนที่อยู่ไกลกำลังวางแผนอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณ Page of Swords เกิดขึ้น2ครั้ง นั่นหมายถึงว่า คุณกำลังได้เจอคนรักของคุณจริงๆ ถ้าใครรู้สึกว่ายังอย่างที่บอกนะคะ คุณเป็น Nine of Cups หรือความรักใครคนนั้นเป็น Ace of Cups นั่นหมายถึงคนคนนี้อาจจะยังไม่พร้อมในการที่จะเป็นความรักเป็นคู่รักคู่ชีวิต เหมือนจะต้องรอเวลาให้ success ในเรื่องราวของความรู้สึก บางอย่างก่อน ก่อนที่จะเติมเต็ม ก่อนที่จะเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง เพราะฉะนั้นคนคนนี้หรือความรักของคุณจะต้องเหมือน ถอยกลับไปเพื่อที่จะค้นหาความสุขของตัวเองจริงว่าพร้อมที่จะเริ่มต้นความรักไหม พร้อมที่จะเป็น Knight of Cups ไหม พร้อมที่จะเข้ามาหาคุณเป็นครอบครัวความอุดมสมบูรณ์ไหม เพราะฉะนั้นคุณกำลังเจอความรักที่เขามีความเป็นผู้นำและมีความรับผิดชอบ มีเหตุผล แล้วก็เคลียร์ energy พลังงานบางอย่างเพื่อที่จะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้เป็น Ten of Cups นั่นเอง Three of Cups เกิดขึ้น Three of Cups Ace of Cups เกิดขึ้น การเฉลิมฉลองจะกำลังจะเกิดขึ้น การแต่งงานความรักความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคุณกำลังรออะไรอยู่ในตอนนี้เวลานี้นะคะ นี่คือ คำมั่นสัญญาของพลังงานของความรักความผูกพันของใครบางคนที่กำลังจะมาหาคุณ และคุณกำลังประสบความสำเร็จไปสู่เลเวลใหม่ของชีวิตในทุกทิศทุกทาง นี่คือความสุขนี่คือความเจริญรุ่งเรืองนะคะ Divine Universe ต้องการส่งพลังให้กับคุณ ให้คุณได้เชื่อมั่นในตัวคุณเอง ให้คุณสนุกสนานและมีความสุขนะคะ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ หัวใจเรายังคงมีความสดใส เป็นวัยเด็กและน่ารักอยู่สม่ำเสมอ และเชื่อว่าในสิ่งสิ่งนั้นกำลังสะท้อนความเป็นตัวตนของคุณ ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จและความยั่งยืนของชีวิตแบบมีความสุขที่สุดเลยนะคะ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ บอกได้เลยค่ะว่าคุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ ของขวัญที่พิเศษที่สุดกำลังมาหาคุณ นะคะ บางท่านมีกำลังได้รับโบนัสชิ้นใหญ่ในชีวิต กำลังได้รับเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในชีวิต กำลังได้แบบ ได้ สละโสด นะคะ ได้แบบอยู่ๆก็ได้รับข่าวดีจากใครบางคนที่แบบห่างหายไปนานแสนนานนะคะ รู้สึกแบบนั้นเลย ว้าว ทีนี้มาดูไพ่สำหรับกัน ขอยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเมื่อสักครู่ The Sun เกิดขึ้นนะ เป็นไพ่ที่ดีมาก แต่ก็ไม่ได้ออกมานะคะ ว้าว Strength โชว์ Strength โชว์ความแข็งแกร่งของคุณ ความดุดันของคุณนะคะ เพราะว่าคุณกำลังเติบโต The Sun The Sun ขึ้นจริงๆทุกคน เพราะว่าเมื่อสักครู่ไพ่หล่นออกไปเป็น The Sun นะคะ แล้วก็ธนูนะคะ You are on the right path happiness and well-being ความสุขแล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว สวยงามมากๆเลย Diamond คุณกำลังได้ยินข่าวดี คุณกำลังได้ไพ่ใบนี้ก็ออกมาเหมือนกัน Protect from negative นะคะ Temporary situation สถานการณ์บางอย่างกำลังคลี่คลายผ่านไป นะคะ Good news คุณกำลังได้ยินข่าวดี คุณกำลังได้ เป็นคนที่มีคุณค่าและก็สวยงามมากๆ เพชรเม็ดใหญ่จะมาอยู่นิ้ว นางข้างซ้ายของคุณนะคะ ประมาณนี้นะ หรือว่าคุณกำลังแบบ surprise success ค่ะ success with effort นะคะ ความสำเร็จเกิดจากความพยายาม It's time to problem to be resolved ปัญหาของคุณจะถูกแก้ไขนะคะ Good luck คุณกำลังดึงดูดโชคดีเข้ามา สวยงามมาก ๆ ที่สุดเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน และนี่คือ wealth มั่งคั่ง การเงินการเติบโตของทุกๆคนนะคะ สวยงามมาก ทีนี้ขอคำตอบ ของไพ่สำหรับนี้หน่อยนะคะ ขอคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้า ทุกคน อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นคะ Ask your angel ถามนางฟ้าของคุณนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ เปิดโอกาสให้กับคุณ เปิดโอกาสให้ตัวเอง เปิดหัวใจของคุณ ให้หัวใจไกด์คุณ Say yes ว้าว กรี๊ดนะคะ Say yes เรื่องของอะไรนะ No need to worry ไม่ต้องกังวลค่ะ Say yes Take action Forgiveness Perfect timing a year from now แล้วก็ say yes อีกไม่กี่เดือน คือมันจะมีจังหวะของชีวิตของคุณเกิดขึ้น don't stop มีจังหวะชีวิตเกิดขึ้น อาจจะเป็นโอกาสบางอย่างที่ต้องเปิดใจในช่วงเร็วๆนี้ ที่เหมือนคุณจะได้แบบโอกาสในการเติบโตในการทำงาน การรับโอกาสนั้นสร้างโอกาสนั้น หรืออะไรที่คุณกังวลไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คุณอาจจะต้อง take action อะไรบางอย่างในช่วงจังหวะของชีวิต หรือว่าการให้อภัยขอบคุณ หรือการเดินทางบางอย่างนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ ต่อไปนี้เหมือนกับว่าอย่าหยุดจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณครั้งใหญ่ในเรื่องราวของชีวิตไปสู่ความสำเร็จและก็การเติบโตค่ะ สวยงามมากๆ เพราะฉะนั้น หมดพลังแล้วเติมพลังให้กับตัวเองนะคะ ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่า ก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าค่ะทุกคน แล้วก็ say yes กับพลังงานของคุณนะคะ เพราะว่าการสื่อสารกำลังจะมา การสื่อสารกำลังจะเกิดขึ้น Communicate clearly let go ลุยค่ะ Big Happy Change การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น และความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้น Surprise สวยงามมากๆ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องอย่างที่หน้าไพ่โชว์แบบนี้นะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ